สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพบกับ
ตื่นมาตอนตัวรอบสองค่ะ
นิวทีวีและแคสเตอร์และ
เอาพริก
มิ้นทีวี
ทีวีนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม
บอกพริก
Minecraft part ที่สองแล้ว
แปะพริกครับ
ใครจำด่านนั้นได้ไหมเอ่ย
ตอนนี้ กดมาตาตา
โอเค โอเคมาแล้ว หายไง
ไม่เคยเขาผิด
หาย
อื้อหือ
นี่
รู้เรื่องนี้
โหดูกั้ง
กดโหมดตัว
แหลกมาก
ตั้ง ไม่เคยกินเคยกินแต่กุ้งถ้ากุ้งไม่ได้น่ากิน
แหลก
โรงเรียนมาโชว์
แต่
เผ็ดปักกี้ อร่อยมาก
กั้ง เหมือนกุ้งอะไร
เห็นหนอน มันจะขาด
แหลก เผาอ่ะ อืม
โอ้โหนี่แน่ กุ้งหรือว่าปลาโชว์
โคตรแหลก ผมน่ะแหลกมาก นิ้นมายังเอ่ย
อืม
ไม่มาแหลกจัง อืมอืมอืม ไปเลย
ตัวอะไรอ่ะ
เล่นน้ำ
ยัง
อืมอืมอืมเออ
ยัง
เจอแมงมุมตัวเก่า
เรื่องที่เออ เออเออภาษาญี่ปุ่นก็
เออ ผมแรกพอควร อืม แน่การฆ่าแมงมุมอย่าง Infinity โอ้
กิปเปอร์ดูน่ะ
อ้อ
เบอร์เร็ว
อยู่ไหนอะไม่เห็นนะ
ดูน่ะ
แล้วก็กินไข่ดาว
ไหนวะโอ้
แมงมุมดูหลัง
ไม่กินกันหมดนะ
หลังพี่ Mell นะ
นี่จริง
โอ้เราต้องต่อสู้แล้วล่ะ
โอ้โห มีคนที่โทรมันโดนคิปเปอร์บ่อยตืด
โอ้ ระเบิดฆ่าเลย อ้า
เอาตายไปแล้ว
ดีมาก โอ
แล้วก็
้
วางให้นะ
เย่เย่เย่ ฟับ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะกลับบ้านแล้ว
ใส่ลมควัน
อยากจะรีวิวบัดดี้ไฟมาก
เอ้ยกำลัง
เรารีวิวเด็กใหม่ละกันที่ผมเข้ามาในเด็กนักสู้กำปั้นเพลิงนะครับ
เดี๋ยวเขาหนู
อืม เราว่ามาตัดไม้กันก่อนดีไหม
ความ
คลิปนี้ก็สั้นอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อมาความจำเป็น
อืมเป็นไฟแรง
อืม ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เอาไปทำเป็นบ้านเอ้ย
เออ
มิ้น
เออ
ให้ทายฉลามมีกี่หู
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
ผิดสอง มิ้น มีแมวตัวหนึ่ง วิ่งเข้าไปในบ้านเรา แต่ถ้าเกิดว่าแมวถูกฆ่ามิ้นจะทำอะไร
อืม
จะช่วยหรือฆ่าเอ้ยจะช่วยหรือปล่อย จะช่วยฮะ
ช่วย ช่วย
ถ้ามินช่วยมินจะตาย นี่คือคำถามที่แบบกวนมาก
อืม
ถามให้ตัวเอง โอเคเราต้องปกติตอนที่เขาวิธีทำให้พื้นที่ดีนะครับเราต้องวางบล็อกไม้อย่างนี้ครับไหนครับผมต้องทำยังไงนะ มันจะดูดีกว่า ไม่ใช่แบบวางนี่
แล้วส่วนเราก็กำลังทำทีกันอยู่
โอ้โอ้โอ้ เจ็บ วิธีวิธีการวางนะครับ แล้วเราก็เจอซอมบี้ว่ายน้ำอยู่ ถ้าตอนนั้น ใครยังไม่ได้ดูคลิป มาครับที่เรามินไว้ไปไหนไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวให้กดตรงตัวไอตรงนั้นเลยนะครับตรงนี้ครับ
ต่อ
ตรงนู้นครับตรงไหนวะเออช่างแม่ง วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเพราะเราเจอ creeper สวัสดี creeper ตามมาเลยจ้า creeper อยู่ในถ้ำอ่ะขึ้นมาไม่ได้หรอก
โอ้โน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาหาเราไม่ได้หรอก โอ้ทำไมผมแหลกอะไรขนาดนี้ โอ้ตก อ้ออ้าอ้าอย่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 า ช่วยด้วยจะตายแล้ว ตายตายไอ้มินทำไมเองมันไม่แหลกเลยวะ ฮะ บอกเข้ามาเดี๋ยวผมปัดปับปับ เออปับไปเชฟตัด ปับเออ ปรับแสงยาวๆเลย เออ โอ้โหปรับแสงอย่างนี้ ยิ่ง หายแหลก
อ๋อ
ตามตามมาพันนี้ไปไหน
ทำไมมินมันไม่แหลกเลยวะบอกบัดดิ
มันไม่รู้
อ้าว
อืม
เครื่องแกมันดีอย่างนั้นเลยเหรอ
คำนี้คำนี้บ่อยตาย
ไม่อยากจะพอซื้อไอโฟน
อืม
ทำเท่าไหร่ก็เหลือเท่าเดิมเท่าเดิมห้าร้อยเมื่อคืนวานเมื่อวาน
ถ้าวันนี้ Mell ที วี แคสเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ตอนเท่าไหร่สองร้อย
กดไลค์กดแชร์
และ กด ซับตะ ไคร้ให้ด้วยนะครับ
ตกลงไม่ได้เลย
วันนี้ Mell ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครนะครับบาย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 ต่อยมวยมาหน่อยอืม
วุ่นวาย
แหลก
ไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโคตรเท่
บายบาย
ไอโฟนเหมือนเดิมแหละ
บายขอต่อย